สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่ของคนขี้สงสัยกับช่องก็แค่สงสัยครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัว เรื่องเล็กๆ ที่ทำเอาคนตัวใหญ่ ๆ อย่างเราหงุดหงิดจนแทบบ้ากันมาแล้วทุกคน เราอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ วันศุกร์ตอนเย็นหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ เราทำงานมาเหนื่อยๆทั้งอาทิตย์ สิ่งเดียวที่เราต้องการคือการทิ้งตัวลงบนโซฟานุ่มๆ แอร์เย็นฉ่ำ ในมือมีขนมถุงโปรด น้ำอัดลมใส่น้ำแข็งซ่าๆวางอยู่ข้างตัว เราหยิบรีโมททีวีขึ้นมา เปิดดูซีรีส์เรื่องที่ค้างไว้หรือรายการโปรด ดูไปได้สักพัก โฆษณามา หรือแค่รู้สึกอยากจะเปลี่ยนช่อง เราเอื้อมมือไปข้างตัว กวาดมือไปบนเบาะโซฟา ว่างเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เราเริ่มกวาดมือเรงขึ้น ยกหมอนอิงขึ้นมาดู ก้มลงมองใต้โต๊ะ ไม่มี หายไปไหน เชื่อไหมครับว่าวินาทีนั้น ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวคนไทยอย่างเราๆ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์หรอกครับ แต่มันคือคำว่า ผีบังตา หรือไม่ก็เจ้าที่แรงแน่ๆ คือแบบมันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้ยังถือคาไว้ในมือ หรือวางไว้ข้างขาแท้ๆ หันไปหยิบแก้วน้ำกินอึกเดียว หันกลับมาหายวับไปกับตา เหมือนมันมีขาเดินหนีไปเอง หรือไม่ก็ระเหยกลายเป็นไอไปแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคุณ หรือแค่กับเรานะครับ แต่มันเป็นปัญหาระดับสากล เป็น global issue ที่คนทั่วโลกเจอเหมือนกันหมด จนมีการเก็บสถิติกันเล่น ๆ ว่า ในช่วงชีวิตของคนเราเนี่ย เราเสียเวลาไปกับการตามหารีโมททีวีที่หายไป รวม ๆ แล้วหลายวันเลยนะครับ วันนี้ก็แค่สงสัยเลยจะพาไปไขปริศนานี้กันครับ ไม่ใช่ด้วยไสยศาสตร์ ไม่ต้องจุดธูปบอกเจ้าที่ แต่เราจะใช้วิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และพฤติกรรมศาสตร์ มาอธิบายว่าทำไมเจ้ารีโมททีวีเนี่ยถึงเป็นวัตถุที่ชอบเล่นซ่อนแอบกับเรามากที่สุดในบ้าน และจริง ๆ แล้วมันหายไปไหนกันแน่ครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ารีโมทมันหายบ่อยเหลือเกิน จริง ๆ แล้วต้องโทษคนออกแบบก่อนเลยครับ ลองสังเกตดูนะครับรีโมททีวีส่วนใหญ่ ย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับ90%บนโลกนี้ สีอะไรครับ สีดำหรือไม่ก็สีเทาเข้มใช่ไหมครับ ในทางอุตสาหกรรมการออกแบบเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันดูหรูหรา ดูพรีเมียม และที่สำคัญคือให้มันเข้าชุดกับตัวทีวี ซึ่งส่วนใหญ่ขอบทีวีก็เป็นสีดำ พอวางคู่กันมันก็ดูสวยดี ดูเป็นเซตเดียวกัน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า แล้วเฟอร์นิเจอร์ในห้องนั่งเล่นของพวกเราล่ะครับ สีอะไร โซฟาหนังสีดำ โซฟาผ้าสีเทาเข้ม โต๊ะกาแฟไม้โอ๊กสีน้ำตาลไหมหรือชั้นวางของสีดำ เห็นภาพหรือยังครับ นี่มันคือหลักการเดียวกับการพรางตัวของทหาร หรือการพรางตัวของสัตว์ตามธรรมชาติเลยครับ พวกรีโมทพวกนี้มันถูกสร้างมาให้มีสีที่กลืนไปกับสภาพแวดล้อมในห้องนั่งเล่นโดยอัตโนมัติ ลองจินตนาการว่าถ้าเราทำรีโมททีวีสีชมพูสะท้อนแสง หรือสีเขียวนีออน โอกาสที่เราจะหาไม่เจอมันจะน้อยลงมากครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ใครจะอยากวางรีโมทสีลูกกวาดไว้ในห้องนั่งเล่นที่แต่งมาอย่างหรูหราจริงไหมครับ ผู้ผลิตเขาก็เลยต้องเลือกความสวยงามมาก่อนความสะดวกในการหา แถมผิวสัมผัสของรีโมทส่วนใหญ่ยังทำมาจากพลาสติกที่ด้านหรือมีความลื่น พอเราวางแปะลงไปบนโซฟาหนัง หรือโซฟาผ้าที่มีลวดลาย มันยิ่งทำให้การมองเห็นเส้นขอบของรีโมททำได้ยากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะถ้าเราปิดไฟดูหนัง ให้ห้องมืดๆสลัวสลัวๆจบเลยครับ รีโมทสีดำบนโซฟาสีดำในห้องมืด นี่มันนินจาชัดๆ ดังนั้นจำไว้เลยครับ ผู้ต้องหาคนแรกที่ทำให้เราหารีโมทไม่เจอ คือดีไซเนอร์ที่ออกแบบให้มันสีเดียวกับเฟอร์นิเจอร์บ้านเรานั่นเองครับ มาต่อกันที่ผู้ต้องหาคนที่ 2 ครับ นั่นคือหลักฟิสิกส์ครับ เคยได้ยินเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่เรือหรือเครื่องบินชอบหายสาบสูญไปไหมครับ ในบ้านของเราก็มีครับ มันคือร่องหลุมดำระหว่างเบาะโซฟานั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงและโครงสร้างวัสดุล้วนๆครับ เวลาเรานั่งลงบนโซฟา น้ำหนักตัวของเราจะกดทับลงไปทำให้เบาะมันยุบตัวลง พอเบาะยุบตัวปุ๊บ พื้นที่รอบๆตัวเรามันจะกลายเป็นทางลาดชันที่เอียงเข้าหาตัวเรา หรือเอียงลงไปหาร่องรอยต่อของเบาะ ทีนี้ลองดูรูปทรงของรีโมทครับ แท่งยาวๆ แบนๆ เรียบๆ ลื่นๆ รูปทรงแบบนี้ในทางฟิสิกส์เนี่ยมันเหมาะแก่การไถลมากครับ พอเราวางรีโมทไว้ข้างตัว แล้วเราขยับตัวนิดเดียว แค่ขยับเปลี่ยนท่านั่ง หรือเอื้อมหยิบขนม แรงสั่นสะเทือนจะส่งผ่านเบาะโซฟาทำให้รีโมทที่วางอยู่อย่างหมิ่นเหม่ไหลปรื๊ดลงไปตามทางลาดนั้น แล้วจุดหมายปลายทางของมันคือที่ไหนครับ ก็คือซอกหลืบระหว่างเบาะหรือซอกข้างพนักแอร์ ซึ่งจุดนั้นแหละครับ คือจุดบอดที่มืดมิดที่สุด พอเราลุกขึ้นมาหาเบาะโซฟามันก็จะคืนตัวเด้งกลับขึ้นมา ปิดปากหลุมนั้นไว้ทันทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รีโมทเจ้ากรรมก็เลยถูกฝังกลบอยู่ในตัวโซฟาอย่างสมบูรณ์แบบ เรามองหาจากด้านบนยังไงก็ไม่เจอครับ ต้องล้วงมือลงไปควานหาเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่พอล้วงลงไปเรามักจะเจออะไรครับ เหรียญบาท เศษป๊อปคอร์น กิ๊บติดผม แล้วสุดท้ายถึงจะเจอรีโมท นี่คือกลไกธรรมชาติครับ โซฟามันถูกออกแบบมาให้นุ่มเพื่อรองรับสรีระ แต่มันก็กลายเป็นกับดักชั้นดีสำหรับของชิ้นเล็กๆ แบนๆ อย่างรีโมททีวีครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามันมีแค่นั้น เรื่องมันคงไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เคยไหมครับ รีโมทมันไม่ได้ตกซอกโซฟา มันไม่ได้ถูกหมอนทับ มันวางแหมะอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเรานี่แหละ หรือวางอยู่ข้างๆทีวีนั่นแหละ แต่เรามองไม่เห็น เราเดินวนหาทั่วบ้าน3รอบบ่นพึมพำกับตัวเองว่า หายไปไหนวะ แต่พอมองไปที่โต๊ะอีกที อ้าว มันวางอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครเอามาวาง ผีหลอกแน่ๆ ใจเย็นครับ ไม่ใช่ผีครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า inattentional blindness หรือแปลเป็นไทยง่าย ๆ ว่า ตาบอดเพราะไม่ใส่ใจ สมองของคนเราเนี่ยมหัศจรรย์มากนะครับ แต่มันมีขีดจำกัดในการรับรู้ข้อมูล เวลาเราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ สมองเราจะทำการตัดข้อมูลอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เพื่อให้เราโฟกัสได้ ทีนี้เวลาเราหารีโมท ในหัวเราอาจจะกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ เช่น เฮ้ย รายการจะมาแล้วเร็ว ๆ สิ หรือหิวข้าวแฮะ หรือตาเรากำลังมองไปที่หน้าจอทีวีเพื่อดูว่าโฆษณาจบหรือยัง ตาเรากวาดมองไปทั่วโต๊ะก็จริงครับ ภาพของรีโมทมันตกลงกระทบที่จอประสาทตาแล้วด้วย แต่สมองส่วนประมวลผลมันไม่ได้รับคำสั่งให้เห็น เพราะสมาธิเราไม่ได้อยู่ที่การค้นหาอย่างแท้จริง
มันเหมือนกับการที่เราหากุญแจรถไม่เจอ ทั้งๆที่ถืออยู่ในมือนั่นแหละครับ มีการทดลองทางจิตวิทยาอันหนึ่งที่ดังมาก ชื่อว่ากอริลลาที่มองไม่เห็น เขาให้คนดูคลิปวิดีโอที่มีคนใส่เสื้อขาวกับเสื้อดำส่งลูกบอลกัน แล้วให้คนดูนับว่าทีมเสื้อขาวส่งบอลกี่ครั้ง เชื่อไหมครับ ระหว่างที่คนส่งบอลกัน มีคนใส่ชุดลิงกอริลลาเดินผ่านกลางวง ออกมาเต้นแล้วเดินออกไป ผลปรากฏว่าคนจำนวนมากมองไม่เห็นกอริลลาครับ ทั้งๆที่มันตัวเบ้อเริ่ม เพราะอะไร เพราะสมองมัวแต่จดจ่อกับการนับลูกบอลไงครับ กรณีรีโมทก็เหมือนกันครับ เรามัวแต่จดจ่อกับความหงุดหงิด หรือรายการทีวี จนกอริลลาสีดำซึ่งก็คือรีโมทที่วางอยู่ตรงหน้า ถูกสมองเราเมินเฉยไปซะอย่างนั้น
นอกจากสายตาจะเชื่อไม่ได้แล้ว ความจำของเราก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ เคยเจอรีโมทในตู้เย็นไหมครับ หรือในตะกร้าผ้า หรือบนชั้นวางรองเท้า ถ้าเคย ยินดีด้วยครับ คุณไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์หรอกครับ แต่คุณกำลังทำงานโดยระบบออโต้ไพลอต คนเรามีพฤติกรรมหลายอย่างที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในบ้านตัวเองที่เราคุ้นเคยสุดๆ สมมุติว่าเรากำลังดูทีวี แล้วรู้สึกหิวน้ำ เราลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เย็น ในมือเราเผลอหยิบรีโมทติดมือมาด้วย โดยไม่รู้ตัว พอเปิดตู้เย็นปุ๊บ มือข้างหนึ่งหยิบขวดน้ำ มืออีกข้างที่ถือรีโมทอยู่ มันเกะกะครับ สมองเลยสั่งการอัตโนมัติว่า วางไอ้แท่งนี้ลงก่อน จะได้เปิดฝาขวดน้ำได้ เราก็วางรีโมทลงบนชั้นวางไข่ หรือข้างขวดซอส แล้วก็หยิบน้ำกิน เดินกลับมาที่โซฟา นั่งลง แล้วก็ร้อง อ้าว รีโมทหาย กระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะสมองส่วนความจำระยะสั้น ไม่ได้ทำการบันทึกข้อมูลตอนที่เราวางรีโมทครับ เพราะตอนนั้นสมองเราโฟกัสไปที่น้ำเย็นๆ หรือความกระหาย การวางรีโมทเป็นแค่การกระทำย่อยที่สมองมองว่าไม่สำคัญ เลยไม่บันทึกไว้ ผลก็คือเราจำไม่ได้เลยว่าเราเอามันไปวางไว้ตรงนั้น พอกลับมาหาที่เดิมคือโซฟาไม่เจอ สมองเราก็ error ทันทีครับ เพราะข้อมูลสุดท้ายที่จำได้คือ ถืออยู่หรือวางบนโซฟา นี่แหละครับ สาเหตุที่เรามักจะเจอของหายในที่ที่พิลึกกึกกือที่สุด เพราะมันคือจุดที่เราวางมันทิ้งไว้ตอนสมองเราล่องลอยนั่นเอง
พักเรื่องเครียดมาฟังเรื่องสนุกๆกันบ้างครับ ไหนๆก็พูดเรื่องรีโมทแล้ว เราเคยสงสัยไหมครับว่าใครเป็นคนต้นคิดไอสิ่งประดิษฐ์ที่น่าปวดหัวนี้ขึ้นมา รีโมททีวีไร้สายตัวแรกของโลกเนี่ยถือกำเนิดขึ้นในปี 1955 ครับ พศ 2498 โดยคุณยูจีนโพลลี่จากบริษัทเซนิต เขาตั้งชื่อมันได้เท่มากครับ ชื่อว่า Flashmatic เจ้ารีโมทตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนรีโมททุกวันนี้นะครับ หน้าตามันเหมือนปืนฉีดน้ำหรือไดร์เป่าผมสีเขียวๆ แล้ววิธีใช้คือมันจะยิงลำแสงออกไปครับ ใช่ครับ มันคือไฟฉายดีๆ นี่เอง ทีวีสมัยนั้นจะมีตัวรับแสงติดอยู่ที่มุมจอ 4 มุม ถ้าเรายิงแสงไปโดนมุมนี้คือเปลี่ยนช่อง ยิงมุมนั้นคือเพิ่มเสียง ฟังดูไฮเทคใช่ไหมครับสำหรับยุคนั้น แต่ปัญหามันฮามากครับ เพราะมันใช้แสงเป็นตัวสั่งการ ปรากฏว่าวันไหนแดดออกจ้าๆ แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในห้องกระทบทีวี ทีวีเปลี่ยนช่องเองรัวๆเลยครับ หรือบางทีไฟในห้องสว่างเกินไป ทีวีก็เอ๋อ จนต่อมาเขาต้องพัฒนาเป็นระบบคลื่นเสียงอัลตราโซนิก เวลากดรีโมทมันจะมีเสียงกริกดังๆ ซึ่งเป็นเสียงของแท่งโลหะข้างในที่ถูกเคาะให้เกิดคลื่นเสียงความถี่สูงที่หูคนไม่ได้ยินนะครับ แต่หูหมาได้ยินนะครับ สมัยนั้นพอกดรีโมททีหมาที่บ้านเห่ากันระงมเลย จนสุดท้ายก็มาจบที่ระบบ IR หรืออินฟราเรดแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละครับ ที่มีไฟแดงๆเล็ก ๆ ที่หัวรีโมทนั่นแหละครับ ซึ่งข้อดีคือเสถียรแต่ข้อเสียคือต้องยิงให้ตรงเป้าเป๊ะๆ ถ้ามีอะไรบังนิดเดียวหรือหันผิดทางก็กดไม่ติด จนเราต้องทำท่ากายกรรมยกมือสูงๆ เอียงตัวยิงรีโมทกันอย่างที่เห็น เอาละครับ กลับมาที่ปัจจุบัน สรุปแล้วการที่รีโมททีวีหาย มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของการออกแบบที่เน้นสวย แต่ไม่เน้นเห็น บวกกับฟิสิกส์ของเบาะนุ่มๆ บวกกับสมองที่ชอบเหม่อลอยครับ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ในฐานะที่พวกเราเป็นมนุษย์ขี้สงสัยที่ชอบหาทางออก เราก็พอจะมีวิธีบ้านๆมาแนะนำครับ 1. ทำลายความสวยงามซะ หาเทปกาวสีสะท้อนแสง หรือสติกเกอร์สีแปรดๆมาแปะที่หลังรีโมท หรือแปะรอบๆตัวมันครับ ยิ่งสีตัดกับโซฟาเท่าไหร่ยิ่งดี มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการพรางตัวได้ชะงัดนักแล 2. กำหนดจุดจอด สร้างกฎเหล็กให้ตัวเองครับ หาถาดเล็กๆ หรือตะกร้าใบน้อยๆ วางไว้บนโต๊ะหน้าทีวี แล้วบอกตัวเองว่าใช้เสร็จต้องวางตรงนี้เท่านั้น ห้ามวางบนเบาะ ห้ามวางข้างตัว วิธีนี้ต้องฝึกหน่อยครับ แต่ถ้าทำจนชิน มันจะแก้ปัญหาระบบออโต้ไพลอตได้
3. ใช้เทคโนโลยีช่วย สมัยนี้ทีวีหลายรุ่นมีแอปพลิเคชันในมือถือให้ใช้แทนรีโมทได้แล้วครับ หรือถ้าใครขี้ลืมขั้นสุด เดี๋ยวนี้มีรีโมทที่มีปุ่ม Find Me หรือเราสามารถซื้อพวกอุปกรณ์ติดตาม หรือ tracker เล็กๆ มาแปะไว้ก็ได้ กดปุ๊บ ร้องเตือนปั๊บ หาเจอง่ายเลย แต่ก็นั่นแหละครับ เชื่อเราเถอะ ต่อให้เราทำทุกวิถีทาง สุดท้ายมันก็จะมีสักวันหนึ่งที่เราเผลอ แล้วรีโมทก็จะกลับไปเล่นซ่อนแอบกับเราอยู่ดี เพราะมันอาจจะเป็นธรรมชาติของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับทีวีก็ได้ครับ ที่ต้องมีอุปสรรคกันบ้าง พอหาเจอจะได้รู้สึกมีชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ก่อนดูหนัง สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและให้อภัยเจ้ารีโมทตัวน้อยๆ รวมถึงให้อภัยสมองเบลอๆของตัวเองมากขึ้นนะครับ เวลาหามันไม่เจอครั้งหน้า ลองสูดหายใจลึกๆ แล้วลองมองหาในที่ที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ดูครับ บางทีมันอาจจะนอนรออยู่ในตู้เย็นจริง ๆ ก็ได้ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องก็แค่สงสัยด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอรีโมทในที่ที่แปลกประหลาดที่สุดที่ไหน ลองคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังหน่อย เผื่อเราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้บ้าอยู่คนเดียว สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปงัดรีโมทออกจากซอกโซฟาก่อนครับ สวัสดีครับ